อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นวิวที่พักของเรา เกิดอุบิเหตุขึ้นติดตาม ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอย Channel ค่ะทุกคน และตอนนี้เราอยู่ที่
ดอยวาวี เฮ้ยนี่สวยนี่สวยนี่สวย
กับเด็กใหม่ ที่นี่เนาะ ที่เนี่ย
มานี่นะคนที่เหลือ
ผู้ชายแล้วผู้หญิงมาเร็ว
สกายสกาย
เราชุดกระโปรงมานี่
ความรู้สึกของการมา wawee ของคุณเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ ก็แบบได้เจออะไรที่หลากหลาย
ที่ดอยวาวี
ได้ใส่ชุดแบบ ที่ไม่เคยใส่มาก่อน
ออกมาให้
อร่อย
คุณเอามาจากไหนคะ
น้อง
ปล้นน้องมา
เออเลิศ
ทุกคนขยันทำงานมากนี่นะคะ เราจะพาทุกคนชมไร่ชาที่ wawee กัน ก็คือไร่ชากว้างมาก อันนี้คือเราอยู่ไร่ชา คือเรากำลังเดินทางกลับ เราเดินทางกลับไปไหนนะตอนเนี้ย
Go to home
ไปบ้านชาใช่
home
อ่ะแล้วฝนก็กำลังตก
Oh sorry
วิวนี้เลย
ครับผม
ขอบคุณนะ เปียกมากดูหน้าฉ่ำ
กูเป็นใครในช่องเอยอ่ะโทรไปตัดแล้วอะ
ไปเลย ไปค่ะ ไปค่ะ แม่จะมีบ้านลูกไป
สถานการณ์เมื่อกี้ทนบันทึกไว้จนหมด
ไปค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยรัก แรงมาก
โอ้โหน้ำหวาน
ให้เรามี
ค่ะหลังจากที่เสร็จงานทุกอย่างแล้วเราก็กำลังจะกลับที่พักกัน แต่ว่าตอนนี้เราเดินกลับ แมงเยอะมาก
เออใช่ไหม
เราจะดูว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรกันบ้าง
อยู่ๆก็อยากเข้าคุก เล่น
นี่นะคะ เรากำลังจะมา
ตรงจุ้
จุ่ม
ม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ลืมมาแล้ว
ไม่จุ่มด้วย ใส่ไปแล้วนะคะสิบบาท
มีเหรียญสิบไหม
เริ่มเลย
จุ่มแรก
ม้วนเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ย น่ารักคิตตี้อะไรวะทำไมได้คิตตี้แล้วผมได้ไดโนเสาร์
อุ้ย เหมาะมากเหมาะสมกับคนจุ่ม
เอ้า จะบอกพี่ได้ไดโนเสาร์
เก่งอ่ะ
มีใครอยากจุ่มอีกไหมหนูอยากลุ้น
น่ารักอ่ะ
จุ่มไหมสิบบาท มีไหมอ่ะ
ไม่มี พี่จิมมี่พี่จิมมี่มีตังค์
แรกแรก พี่แม่
ไม่เคยมีตังเลย
อุ้ยใช่ไหมคะ
ตั้งอยู่ที่ห้อง
ไก่เข้าโรงเรียนมาก
มีใครให้ยืมก่อนได้ไหม
มาชิตะ โออิชิอะโออิชิมาชิตะ
มาชิตะ
โอ้ยชิเดสกะ
ชิตะ
โอ้ยชิ
โออิชิ
อ๋อ
ไอ้นี่ตัวอะไร
โอ้อะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้อะไรเนี่ยแต่พี่ไปหม่อนดูค่ะว่าอีเดส ต้องการคนช่วยแกะมากเพราะว่าเราไปลง
ขอเหรียญสิบ
เอาเขาสิเอาเหรียญสิบไปจุ่ม
อ๋อสิอ๋อ
เขากระจกไว้อยู่นี่ก็ดึงมา
ลืมเขาลืมขอโทษ
เอ้ยยายเอ้ย
สู้นะหนูจะรอว่าพี่ได้อะไร
สีเขียวสีเขียว ไดโนเสาร์
เอ้ยขาพี่ไปหมด แล้วขาบูม
ฮะ
เออเก็บ
เต็มไปด้วย
เก็บกลับมาหมดจริง
สิ่งที่เราจะไปเพาะพันธุ์
วันเกือบสุดท้ายแล้วทุกคนที่เราอยู่อยู่มาหลายวันแล้ว แต่ว่า เออต้องสำรองเมมไว้ในการถ่ายคลิปของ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 
โครงการเรา
เออของโครงการเราของเอสซีนาสาเราใช่
ที่เป็นอาสาแล้วก็หน้าตามคน
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันที่พอยังมีเมมว่างอยู่ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดู
ฮะ
ฮะ บิดอีกนิดนึงด้วย เกิดอุบิเหตุขึ้น
เกิดอุบิเหตุ
ติดตาม ติดตาม
Why?
มัน
Say say to him, say to him, please. Say to him inside the seven eleven.
เขาเขารู้
Yes, yes. I think he know.
ก็จริงๆเราอยู่มาหลายวันแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นวันเกือบสุดท้าย เราเลยมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูเพื่อติดตามชีวิตเราว่าแบบอยู่ที่สถาบันเนี่ยเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเรามีทำโครงการอื่นด้วย และนี่ก็คือพี่ในเอซินาสานะคะ ชื่อว่าพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบหมอนนะคะ เป็นเอ่อเลขานุการค่ายเอจินอาสาได wawee ครั้งนี้ค่ะ
เลิศมากสวัสดีค่ะชื่อเอ๋ยนะคะ เป็นรองของเอจินาสาเจนหกค่ะ
เอาวิดีโอ
โอเค เรียกว่าอะไรนะคะ
ได้หรือยัง อันนี้มียำจ้ะ มีย
ยา
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นวิวที่พักของเรา
ใช่ดอกหญ้า
จึงโบกมืออย่างเดียวก็ได้ โบกมือแก้ เลิศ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  ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพ
จะไม่รับเงินหรือเอาเงินไปยัด
มา มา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  มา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  มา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  ดูหน้าตาดิ มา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  น่ารักจังเลย เหมือนตุ๊กตาเลย
ตรงนี้เขาเน้นเป็นเรื่องของกาแฟอยู่แล้ว แล้วตอนเช้าเขาก็จะมี morning morning ตอนเช้าที่แบบมีอาหารเช้าด้วยทำเป็นข้าวต้ม ใช่ ข้าวต้มเห็ดหอม อ่า มีข้าวต้มเห็ดหอมเองใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ The บี ซี ทู ที่ดอยช้างนะคะทุกคน เป็นคาเฟ่ที่อาจารย์แนะนำมานะคะ แล้วก็ อึ้งมากเพราะว่าวิวสวยมาก สวยมาก สวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> เราก็มาถึงสถาบันแล้วเป็นเวลาประมาณตีสามนะคะ นี่ผู้ร่วมเดินทางของเรา เป็นไงบ้างเดินทางประมาณ สิบแปด ชั่วโมงวันนี้
สนุกดี
ดูดูสภาพทุกคนแบบยมกำลังจะหลับกันตรงนี้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกด กด
ไล
กด ใช่ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หนึ่งสองสามเอสตินอาสา wawee อีโคพีเย้ และนี่คือโค้งสุดท้ายของโครงการ wawee เข้าพีค่ะ
นี่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ชุดแบบจัดเต็มมากหลังจากที่ไปขึ้นดอยเสร็จแล้วทำโครงการเสร็จแล้วก็จะต้องมานำเสนอโครงการนะคะ หรือว่าขายงานนั่นเองแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องขายงานแล้ว คือมีโรงเรียนหลายโรงเรียนเอ้ยมหาลัยหลายมหาลัยมาก เราก็ต้องมาขายโครงการของเราในวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน
จริงจริงจริง
จะต้องบอกว่าหมดเวลาในการ
ท่านประธานได้ประกาศรายชื่อ สี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ฝั่งนี้
ขอเชิญครับ
ถือให้หน่อย ซูมได้ซูมได้
ไม่เรียงคะแนนนะครับ แล้วก็ไม่เรียงตามที่เขียนมาให้ผมด้วย ผมจะอ่านตามใจชอบผมไม่เรียงนั้นคนที่เขียนมาก็จะงงนะครับ ผมไม่เขียนไม่อ่านตามนะสรุปว่า randomize มากนะครับ เอ่ออ่านตามอะไรดีครับ เอาจากชื่อสั้นไปชื่อยาว หรือจะเอาจากภาคเหนือลงมาภาคใต้ หรือจะเอายังไงดี โอเค เอาละผมชอบอันนี้ผมประกาศก่อนเลย
ภาคกลางค่ะ ทีมสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทราสภากาชาดไทยค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัญจภาสุโขค่ะ